เบื่อครับวันๆก็เอาแต่นั่งเล่น Facebook เล่นไปเล่นมาจนพุงห้อยหมดแล้วเนี่ยคิดว่ามีควายนะครับก็เลยนั่งเล่น Facebook ต่อไปเพราะว่าความขี้เกียจมีอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอะไรแซมทีสุย คืออะไร โอ้โห น้องมันแก vs น้องมุกกี้โอ้โหเห็นแล้วอยากออกกำลังกายเลยครับนะผู้ชายนี่ออกกำลังกายอะไรเตะบอลนะครับเตะบอลนะ พูดถึงเตะบอลนะผมก็แนะนำเกมนี้นะครับ
Soccer Physics.
นี่กูพูดไปทำไมวะ story ตั้งนานคิดนานนะเนี่ยประมาณ3วินาทีนะครับ story โอเคตอนนี้อยู่กับเกม Soccer Physics นะครับเกม โง่ๆนะครับที่มันมีตัวอักษรขยับได้ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับเหมือน มันจะ shake อะไรมันจะ twerk เหรอโอเคก็มีทั้งหมด2ระบบนะครับ1 player กับ2 player นะครับถ้ามีเล่น3คนคงจะขึ้นมาเป็นตรงปุ่มตรงนี้แล้วนะครับแต่มันไม่มีก็เลยพูดไปงั้นนะครับฟังทำไมเป็นเกมที่ปัญญาอ่อนนะครับเหมาะสำหรับ คน IQ หน้าตาแบบผมนะครับปวดหัวเลยค่อนข้างที่จะปัญญาอ่อนนะครับในเมื่อมันปัญญาอ่อนเราก็ต้องเล่นนะครับในเราจะเล่นในโหมด1 player นะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบไม่มีคู่อะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีเพื่อนเล่นผมจะคนจะเล่น2คนไปแล้ว <laughs> ง่ายๆเลยก็คือเกมปัญญาอ่อนที่ต้องใช้ลูกศรตัวเดียวนะครับในการกดให้ไอ้พวกตัวตุ๊กตุนพวกนี้นะครับขยับไปเตะบอลให้เข้าโกนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับน้องมันแก้วอะปวดหัวเลยแงะ เอ้า <laughs> เปิดมาเข้าเลยปวดหัวเลยเอ้าแล้วไปนอนเล่นกันทำไมเอา <laughs> เพื่อนเข้าโกไปแล้วเอาเฮ้ย <laughs> แล้วมันพุ่งแรงมาได้ไงวะเอาโกเล็กโกเล็ก เอ้าแล้วไปเตะเข้าประตูตัวเองทำไมเอาหัวไม่มี เอาหัวไม่มีเอาออก อย่า ไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไง สู้ แย่ ยืนนิ่งๆเพราะว่ากันว่าความนิ่งสยบทุกสิ่ง อย่า ได้จริงไหม บอลหาย เอ้า จะไม่ทำอะไรเลยแพ้ละมาใหม่ครับ ทำไมบอล ทำไมเกิดตรงบอทตลอดด้วยฮะบอลโลก ปวดหัวเลยโอเคมาใหม่ครับ ชึบ เกมมีแค่นี้แหละแหม เอาเฮ้ยหัวโขก สู้มัน เอาออกนึกว่าเข้าแล้วเนี่ยไม่มีหัว เฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว จะตีลังกาไปไหนเนี่ยเอาเฮ้ย มีน้ำแข็ง เอาลื่นเอาเฮ้ย เตะไปได้แล้ว เอา ยังไม่ทันทำเลยเราจะไม่หยุดเล่นครับจนกว่าเราจะชนะ เชื่อ อย่าเอ้ยถลาย ถลายเข้าโกสุวรรณสู้ ไอ้ยันไรกลับมาดิสุวรรณอ๋อเดี๋ยวแล้วมึงจะไหลเข้าโกไปทำไมเรา เอ้ยไม่เอา อะไรวะเอาไม่เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้เอาจริงครับ มา ชึบ อึบ เข้า ก็ใช้ได้อยู่ ชึบอ่ะ มันบอลไม่เข้าโกเลยทีมมันเข้าไปหมดแล้วยิงนกไปตายหนึ่งตัวชึบ แน่เป็นแผน สู้เหรอจึ๊บอะ ชึบเอ้ยอยาก เอ้ย อย่า มา ชึบ ชึบเตะใครเอ้ามาไงวะ ยังมีดิ้นมีแขนโชคดีมีมือ เอ้ย ใกล้เคียง ไม่ใช่ใกล้เคียง เอา มันส่งกองหน้าเหรอ เอา <laughs> เอาสวัสดีครับเอามาเตะหน้ากูอีกเอาลืมไปหัวไม่มีชึบ แน่ ลูกเตะ ลูกเตะ วันนี้กูชนะไหมเนี่ยขออีกแมตช์ครับขออีกแมตช์ครับ ในเมื่อชนะบอทไม่ได้เราก็ต้องชนะตัวเอง ชนะบอทไม่ได้เราต้องชนะตัวเองครับมาสู้สู้ตาย ฝั่งหนึ่งกด W ฝั่งหนึ่ง กดบนนะจะดูว่าใคร เอาแล้วมันไปตายในโกทำไมวะเนี่ย เชื่อ มา มันจะไปดูว่า สู้กับตัว ขนาดสู้กับตัวเองยังฝั่งขวายไม่ชนะเลย เฮ้ย มาชึบ คนบ้า คนบ้าอะไรเล่นกับตัวเองก็เป็นเฮ้ยจะโอ้โห มาสู้ตายอ้าว จะเข้าก็เข้าแบบง่ายๆ ชึบ ชึบ มา มาสตอรี่มันแก้วไม่เกี่ยวแล้วครับกระเด้งกระดอนอย่างเดียว กระเด้งอย่างเดียวโอ้โห จะกดพร้อมกันทำไม ในมือเป็นกดแยกกันก็ได้ เส้นประสาทเรามันเชื่อมกันอ่ะ สีเทาแล้วเว้ย คุณผู้ชมว่าฝั่งไหนชนะครับ ผมให้ในฝั่งขวา นี่พนันก็ยิงลูกโทษ จะ อึบอึบเล่นแข่งกับตัวเองแข่งกับตัวเองไอ้เดี๋ยวอย่าพึ่งอ๋ออ๋ออ๋อ แล้วมาออะไรกันหน้าประตูชึบ ชึบเอ้า สุดท้ายกูแข่งกับตัวเองกูยังแพ้เลย โอ้ เหนื่อยใจ โอเค จบเกมปัญญาอ่อนวันนี้ก่อนดีกว่าครับเกมไปหาทำอะไรอย่างอื่นดีกว่าครับไปวิ่งไปเลสาวข้างบ้านนะมีแต่หมา สาวข้างบ้านไม่มีมีแต่ป้าแก่กับหมาตัวหนึ่งนะครับโอเคผมขอบคุณที่เข้ามารับชมความปัญญาอ่อนนะครับโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไหว้เลยครับ ผมไหว้ <laughs> ทำไมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายจ้า หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย